ผมเอกชัยวิภานุรัตน์นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไหล่อุตสาหกรรมครับผม คือดูมาหลายตัวเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะมาเลือกตัวนี้ จริงๆ ไม่ได้มองประเภทไม้ฝาพวกนี้ไว้เลย คือตัวดีไซเนอร์แกดีไซน์มาให้แบบว่าผนังภายนอกเนี่ยดูให้มันมี detail นิดนึง คราวนี้ก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของไอ้ detail ข้างนอก คราวนี้ถ้าเป็นงานสีกลัวว่ามันจะธรรมดาไปนิดนึงอ่ะหมายถึงว่าถ้าเป็นแบบเรียบๆนะครับ ถ้าเป็นสีที่ไม่มี texture คราวนี้พอไปมองพวกอย่างอื่น เป็นงานกระเบื้องที่เป็นลายไม้เนี่ยผมมีความรู้สึกมันติดตั้งยาก อันดับแรก อันดับสองคือกระเบื้องที่จะดูแล้วติดตั้งออกมาแล้วดูแล้วสวยหรือโอเคเนี่ยผมว่ามันก็ต้องราคาสูงพอสมควร แล้วพอดีไปไปเดินในงานที่เมืองทองพอดีเลย แล้วไปเจอ Product ตัวใหม่ของ เอส ซี จี ต้องบอกเลยว่าถูกใจเลย เพราะว่ามันเป็นการปริ้นลายอยู่บนไฟเบอร์ซีเมนต์ซึ่งมันจะแตกต่างจากไฟเบอร์ซีเมนต์ทั่วไปที่เป็นไม้ฝา แต่เรารู้สึกว่าเอ เอส ซี จี เอามาปริ้นอยู่บนไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วราคามันถูกลงมากว่างานปริ้นลายกระเบื้อง ตัวที่เขาปริ้นมาเนี่ยถูกใจในเรื่องของสีและลายที่มันดูธรรมชาติ ก็เลยเป็นที่มาครับ แต่ถ้าถามว่าเรื่องความกังวลคือกังวลเรื่องสีซีดกับกังวลเรื่องว่ามันจะลอกไหม แต่ว่าทางเทคนิคเขาก็ได้อธิบายให้เรามั่นใจว่าจริง ๆ แล้วตัว Product เขาเนี่ยรับประกันสีซีดอยู่แค่ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับในระยะยาว เพราะตอนนี้ต้องบอกแตกต่างเลย เพราะว่าตอนที่ผมดูตอนนั้นยังไม่มีใครทำ Product ตัวนี้ออกมาเลย ในการพิมพ์ลายอยู่บนไฟเบอร์ซีเมนต์ครับ ก็เป็นไปตามที่คาดหวังนะ เพียงแต่ระหว่างทางที่จะไปถึง process ตรงนั้นค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะว่าใน detail ของที่ดีไซเนอร์ทำมาให้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น detail ที่มันจะต้องเอาไม้ไม้แนวขวางแล้วต้องมาเข้ามุม การประสานงานดีมากนะครับคำถามที่ผมถามเข้าไปเนี่ยทาง เอส ซี จี พยายามจะเอาคำถามเนี้ยไปให้กับผู้ที่เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องที่ผมข้องใจเนี่ยหรืออยากได้คำตอบเนี่ยมาตอบให้ผม ซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ถูกต้องแล้วก็ดีมากเลยครับผมแนะนำไปหลายคนแล้วนะ เพราะว่า happy นะโอเค ก็เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ในเรื่องการดูแลในการส่งทีมเข้ามาดูแลให้คำปรึกษา อันนี้ค่อนข้างจะมืออาชีพมากทำได้ดีเลยครับทำได้ดีเลยครับ
S C G Passion for Better.